สวัสดีครับหนึ่งหนึ่งหก Channel ครับ ตามที่เห็นตามหน้าปกคลิปนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปรับรถนะครับ Vespa C Giorni ไม่รู้ว่าเรียกถูกหรือผิดนะฮะก็เดี๋ยวยังไงนะครับ ความสวยงามของรถคันนี้จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับผม ขับรถก่อน
Paradise. You're beautiful, girl, can't you?
ครับผมและตอนนี้เราก็อยู่กันที่พินิจมอเตอร์สาขาปัตตานีนะครับผมเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับว่ารถที่เราสั่งจองไว้วันนี้นะครับหน้าตาความสวยงามจะเป็นยังไงนะครับผม ว้าว อืมครับผม ครับผมตอนนี้เราก็อยู่กัน กับ Vespa C Giorni นะครับ ก็เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับเครื่องสามร้อยนะครับตัวหม้อน้ำนะฮะผมก็ เดี๋ยววันนี้จะรับคันนี้กลับไปบ้านนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูรีวิวกันนะครับว่า คันนี้เนี่ยจะมีพิเศษกว่าตัวที่แล้วยังไงนะครับนอกจากโฉมแล้วจะมีอะไร ที่ พิเศษกว่าหรือไม่นะครับผมเดี๋ยวเรา มาฟังพี่ๆเขาแนะนำการใช้งานนะครับ
เบลจะเปิดล็อกเนี้ย
ครับ
หมุนล็อกแรก เนี่ยจะเปิดตัวเนี้ยก็พลิกเบลก็กดได้เลย
อ่าครับผม
ใช่ครับ แล้วก็เนี้ยก็มีสาย ยู เอส บี ให้ ชาร์จอยู่ แล้วก็ประแจก็ตรงเนี้ย แต่จะมีส่วนประแจนะครับ แล้วก็ในกรณีเวลาแบตเตอรี่หมดอ่ะ ตัวเนี้ยมันจะมีที่เปิดเบาะให้ มันสลิงอยู่อ่ะ ใช่ครับ ในกรณีแบตตัวนี้หมดนะ กดตัวนี้ไม่ได้อ่ะ สามารถเปิดตัวนี้ได้
ครับ
โอเค ก็ หมดตัวนี้
อันนี้เปิดเบาะกับไอตัวนี้ใช้ช่องเดียวกัน
ใช่ครับ แล้วก็ล็อกที่สองสตาร์ท ก็ปกตินั่นแหละ
ครับ
ใช่ครับ ก็สามารถสตาร์ทได้เลยกำเบรกปุ๊บสตาร์ท ไฟตัวนี้มันจะดับหมดเลย แล้วก็ เอ บี เอส พอเวลาล้อหมุนปุ๊บ มันจะดับ ครับผม ก็นี้ก็ทุกๆพันโลเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะ โอเคครับ ก็สามารถเปิดเบาะสามารถเปิดกับสวิตช์ได้ น้ำมันใช้น้ำมันเก้าสิบห้านะครับ
ครับ
โอเค แล้วก็ตรงนี้ก็สามารถเปิด ได้ตัวเครื่องตัวนี้ โอเคครับ
อ๋อแล้วก็ในทุกพันโลเนี่ยค่าใช้จ่าย ประมาณกี่บาทครับ
ค่าใช้จ่ายน้ำมันเครื่อง อยู่ที่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบบาท
นี่คือหนึ่ง
รอบแรกครับ
รอบแรก หนึ่งพัน กิโลใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เพราะว่าต้องใช้น้ำมันสองขวด
สองอ่า
แล้วก็ใส่หนึ่งจุดสี่
หนึ่งจุดสี่ลิตร
ใช่ครับ
อ่าครับผม
แล้วก็ส่วนที่เหลือเบก็เอากลับ
กลับบ้านแล้วก็มาเปลี่ยนอีกทีหนึ่งกี่
ใช่ ก็สี่พันโล
สี่พันโล
ใช่ครับ มันจะมีรอบแรกหนึ่งพัน
หนึ่งพัน
สี่พัน แปดพัน หมื่นสอง
อ๋อโอเคครับ สวยงามไป
못나도 내겐 이뻐 yeah. 뭘 해도 내겐 이뻐.
สวัสดีครับผม ตอนนี้นะครับเราอยู่กับ Vespa ซี จี Oni สามร้อย Limited นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปลองขับขี่ แล้วก็ลองสมรรถนะนะครับ อืม แต่เขาบอกก่อนนะครับว่าวันนี้ผมอาจจะไม่ได้ลอง top speed ให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะครับ เพราะว่า อ่ารถยังใหม่อยู่นะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือเสียดายนะครับ เบื้องต้นเลยนะครับ ตอนนี้นะครับก็ลอง ขึ้นคล่อมนะครับ แล้วก็ลอง เขาเรียกว่าอะไรนะ สลาลอมเหรอเออ ก็ ปกติของเวสป้านะครับ ก็จะใช้ยางหน้ากว้าง ไม่มากเท่าไหร่นะครับ ก็ยางตัวนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบ เจ็ดสิบนะครับ ก็อาจจะหัวไวนิดๆนะครับ แต่นะครับเรามาดูกันเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็เรื่องของช่วงล่างที่ให้มานะครับ ก็ ตอนนี้เราขี่กันอยู่ประมาณแปดสิบนะครับเนี่ยขึ้นมาโดยที่ไม่รู้ตัวเลยนะครับ อัตราเร่งถือว่าดีครับ ก็ บิดแล้วมาเลยบิดแล้วมาเลยนะครับคอสะพานก็ที่ขึ้นมาเมื่อกี้ แทบจะค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าอะไรนะเซตช่วงล่างเหรอช่วงอัพหน้าคือนุ่มเลยนะครับไม่ไม่ไม่กระด้างนะครับเดี๋ยวเราลองดูอัตราเร่งนะครับตอนนี้อยู่ที่แปดสิบกว่านะครับเราลองเร่งแซงรถบรรทุกนี่ ก็ถือว่า ตอบสนองได้ดีครับผม ตอบสนองได้ดีนะครับ เนี่ยแป๊บๆร้อยหนึ่งละนะ ถือว่าเครื่องสามร้อยของเวสป้า น่าสนใจครับ มันไม่ได้อืดอย่างที่ เอ่อ ทราบๆกันนะครับเพราะบางคน อาจจะมองว่าเวสป้าอืดนะครับไม่อืดเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับสามร้อย hpe นะครับระบายความร้อนด้วยน้ำ นะครับผมผมอาจจะรีวิวแบบบ้านๆนะครับก็คือ เอ่อไม่ได้ เจาะลึกถึงศัพท์เทคนิคนะครับแต่ว่าก็คือพามาขี่เลยล่ะอ่ะพามาขี่เลย อืม นะครับก็ โอเคนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับชิลที่ให้มาก็คือแค่กันแมลงนะครับถ้าเกิดว่าอยากจะออกวิ่งไกลเนี่ยอยากจะต้องการลมปะทะน้อยๆก็อาจจะต้องเปลี่ยนชิลนะครับเป็นเป็นชิลแต่ง สูงทรงสูงขึ้นมานิดนึงนะครับ อืม อันนี้ เราลองขี่กันแค่ สองสาม ยูเทิร์นก็น่าจะพอนะครับ เพราะว่า เอ่อมันก็น่าจะรับรู้ถึงอรรถรสนะครับ แล้วก็ feeling ของตัว Vespa คันนี้ได้ดีนะครับ เบรกหน้าหลัง เอ บี เอส นะครับ หน้าหลัง เอ บี เอส แต่เบรกหลังรู้รู้สึกว่าค่อนข้างมันจะแข็งแข็ง อ่าไม่ค่อยอยู่นะครับ เบรกหน้าเนี่ยโอเคเลย นุ่มนะครับ เบรกหลังก็อาจจะต้องใช้แรงนิดนึงนะครับ อืม แต่ว่ากำลังเครื่องเนี่ย ผมชอบเลยนะครับ บิดเนี่ย บิดบิดปุ๊บมาเลยเห็นไหม เนี่ย บิดปุ๊บมาเลย โอ้แป๊บเดียวเห็นไหม อย่างนี้เนี่ยวิ่งไกลสบายครับ วิ่งไกลสบาย แต่ว่าคนซ้อนท้ายอาจจะต้องไปปรับแต่งเบาะนิดนึงนะครับ เพราะถ้าเกิดว่า จะซ้อนท้ายแล้วก็ออกทริปไกลเนี่ย อาจจะต้อง เหนื่อยนิดนึงนะครับ เพราะว่าเบาะที่เขาให้มาเนี่ยมันเป็นเบาะทรงสปอร์ตนะครับ มันเหมาะสำหรับนั่งคนเดียวนะครับ หลังเนี่ยคล้ายๆตูดมดนิดๆนะครับ แต่ถือว่าถ้าไปใกล้ๆคนนั่งหลังก็น่าจะโอเคนะครับ แต่คนขับเนี่ยโอเคเลยสบาย นะครับผม เดี๋ยวเราลองขึ้นสะพานดูนะครับ โดยที่ เอ่อเราจะไม่ผ่อนคันเร่งนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ ร้อยหนึ่งนะครับ อ่ะลองขึ้นสะพานดู นะครับ เนี่ยไม่ยก เออ โอเคเลยนะครับ ถือว่าโอเคเลย นะครับ เดี๋ยวผม ขอ ไปวนในในตัวชุมชนนะครับ ในตัวยะหลิ่งนะครับลองดู นะ อืม แต่สำหรับคนที่ไม่เคยใช้ตัวสามร้อยแล้วก็ตัวที่มีหม้อน้ำนะครับ อาจจะตกใจบ้างนะครับ ในบางครั้งเพราะว่าหม้อน้ำของเขาเนี่ยเวลามีความร้อนขึ้นเนี่ย พัดลมระบายอากาศเนี่ยทำงานค่อนข้างเสียงดังเลยนะครับ ดังคือครั้งแรกที่ผมเอามาขี่เนี่ยตกใจเลยนะครับ ตกใจเลยก็คือเสียงดังมากนะครับ แต่ว่าก็ปกติของเวสป้านะครับผม อ่ะ ก็เข้าสู่ในเรื่องของ ลอง ในในเมืองดูบ้าง อย่าใช้คำว่าในเมืองเลยนะครับ ในชุมชนดีกว่า นะฮะ ลองดูกันนะครับว่า การ คุมรถเนี่ย การ control รถเนี่ย จะคล่องแคล่วนะครับ มากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่ผมถือว่าตัวนี้เนี่ยรถมันไม่ได้ใหญ่มากนะครับ คือถ้าเกิดว่าเทียบตัวสามร้อยกับยี่ห้ออื่น ตัวเวสป้าค่อนข้างเล็กกว่าเพื่อนนะฮะ เวสป้าค่อนข้างเล็กเลยนะครับ ก็คือง่ายๆ ถ้าถ้าเกิดว่านึกไม่ออกอ่ะ ก็คือเอา body หนึ่งร้อยห้าสิบที่มีอยู่ในเวสป้าเนี่ยรุ่นก่อนๆเนี่ยครับ เอาเครื่องสามร้อยมาใส่นะ เออ ก็เพิ่มน้ำหนักจากตัวเก่านิดนึงนะครับ เพิ่มน้ำหนักจากตัวหนึ่งร้อยห้าสิบนิดนึง เพราะว่าเครื่องมันใหญ่กว่าแค่นั้นเองนะครับ ส่วนเรื่อง เอ่อน้ำหนักรถหรือว่าการ control เนี่ย มันก็ไม่ได้แตกต่างเท่าไหร่นะครับ จากรุ่นหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผม ถือว่าได้เปรียบนะ เพราะว่าได้ body เล็กแล้วก็เครื่องใหญ่นะครับ อืม แต่ว่าตอนกลางคืนเนี่ยผมยังไม่ได้ลองขี่เลยนะฮะยังไม่ได้ลองขี่ให้กับ เลยยังไม่ได้ลองรีวิวให้เลยนะครับเพราะว่า ไฟหน้านะครับที่ไม่ได้ใช้แบบ แอล อี ดี นะครับเป็นแบบตะเกียงอะไรสักอย่างเนี่ยเขาเรียกเออผมก็เรียกไม่ถูกนะครับก็ มันจะเป็นไฟคมสีเหลืองนะครับให้แนวคลาสสิกคลาสสิกอยู่อีกนะครับผม อืม ก็ เรือนไมล์นะครับที่เห็นตัวเลขเล็กนิดนึงนะครับนี่ นี่ในชุมชนเห็นไหม ปรุดปรัดปรุดปรัดนะบอกได้เลยว่าปรุดปรัดนะครับ อืม อ๋อแต่ก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ ความดังก็เป็นแบบปกตินะครับทั่วไปไม่ได้ มีเสียงดังมากนะครับอืมผมก็ไม่รู้ว่าเขาใช้แตรอะไรกันนะครับแต่ว่าก็ รีวิวแบบบ้านๆอ่ะเออรีวิวบ้านๆอ่ะ นะครับ ก็คิดว่านะครับพาเพื่อนๆมาลองขับขี่นะครับลองรีวิวดูแล้ว นะครับก็คิดว่า ส่วนตัวผม ตัวเครื่องทำออกมาโอเคเลยนะครับรูปทรงก็แล้วแต่คนชอบนะครับก็ชอบรูปรูปลักษณ์แบบไหนยังไงอันนั้นมันก็เป็นเรื่องของส่วนบุคคลนะครับแต่เรื่องเรื่องเครื่องเนี่ย ผมถือว่าโอเคเลยนะครับ ช่วงล่างโอเค แต่ยางให้มาหน้ากว้างแคบไปนิดนึงนะครับเพราะว่าเครื่องสามร้อยผมว่ามัน สมมติว่าเราใช้ความเร็วสูงๆเนี่ยผมว่ามันมันมันค่อนข้างที่จะอันตรายนิดนึงนะครับ ก็เป็นว่านะครับเดี๋ยวผมขอจบการรีวิว Vespa สามร้อยคันนี้นะครับเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับก็ ความสวยงามของรูปมันนะครับเดี๋ยวผมจะเอารูปลงมาให้ดูนะครับว่า ความสวยงามของมันเนี่ย นะครับ New New อะไรนะ ซี จี O N I นะครับ มันจะมีความสวยงามมากน้อยแค่ไหนนะครับก็ไปชมรูปภาพกันต่อเลยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับที่รับชมคลิปนี้ครับผมสวัสดีครับ